ตัวเองได้ลูก มีไม้บรรทัดไหม
ฉันเขียนชื่อหน่อย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราตีเส้นให้ก่อน
ฉันจะเขียนชื่อ
อ่ะ
ฉันเขียนชื่อเพน
ครับอ่ะเขียนชื่อเพ้นสิ สระเอก่อน ไม่เอาตั้งใจตั้งใจไม่เอาสระเอตรงนี้อ่ะ เริ่มต้นสระเอ ลงมา โอเคสระเอม้วนดีๆพอพาน ขึ้นไปสวยๆสวยๆขึ้นไปที่ ไม่โทไม่สวยเลย
เหมือนรอทหารเอ่ย
ไม่โทไม่โท นอนหนู
มันหนูทำไม
นอนหนูเขียนดีๆ ม้วนหางดีๆม้วนหางขึ้นไป ทอทหาร ดีๆสวยๆกะลัน
กัน
เก่งมาก
ฉันเขียนแต่อันนี้ให้หมดเลยนะ
ครับต่อไปเป็นวรปัด
ถ้าเขียน
<coughs> วรปัดมีเส้นก็ได้